ผ้าห่มแคชเมียร์จากอินเดียเลยจ้านายจ๋าเนี่ยห่มสบายมาก อุ่นทั้งครอบครัวยุงไม่ให้กัดไรไม่ให้ตอมเลยจ้ะ
ว่าแต่ บังขายผืนละเท่าไหร่จ๊ะฉันเนี่ยหาผ้าห่มอินเดียมาตั้งนานแล้วจ้ะฉันชอบมากเลย
ผืนละ 1,000 บาทเองจ้านายจ๋า
1,000 บาท
ทำไมล่ะจ๊ะมันแพงไปเหรอจ๊ะ
มันถูกไปต่างหากละจ๊ะ ถ้าใครซื้อผ้าผืนนี้ไปอ่ะต้องรวยแน่ๆเลยว่าแต่บังมีผืนอื่นที่จะแนะนำฉันอีกไหมจ๊ะ
อ้าวมีจ้ะนายจ๋ามีนี่ผืนนี้เลยนี่ผืนนี้นี่ผืนนี้เนี่ยเป็นผ้าแคชเมียร์จากอินเดียเหมือนกันนะฮะเป็นผ้าห่มที่ห่มแล้วเย็นสดชื่นเหมือนอาบน้ำในแม่น้ำคงคาเลยเนี่ย2,000 บาทเองสนใจไหม
ถ้าอย่างนั้นฉันเอาสองผืนเลยจ้ะ
สองผืนเลยนะ
จ้าจ้าจ้า
ได้เลยจ้ะนายจ๋า
ผ้าห่มนำเข้าจากอินเดีย ผิวสัมผัสนุ่มลื่นห่มสบายฉันไม่แปลกใจเลยอะว่าทำไมอาลาดินถึงชอบห่มผ้าห่มอินเดีย บังเท่าไหร่จ๊ะ
1,000 บาทเองจ้ะนายจ๋า
1,000อะไรล่ะ ฉันตกลงซื้อแล้วของฉันอย่ะ
แต่ว่าคุณนายยังไม่ได้ให้เงินกับผมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ของคุณนายซะหน่อย
เอ้าบัง
ก็ถูกของบังนะป้าบัง ฉันเอาผืนนี้จ้ะแล้วก็ ผืนนี้ด้วย
สองผืนนะ
แต่นี่มันเป็นผืนที่ฉันจะซื้อเหมือนกันไม่รู้จักเกรงใจกันซะบ้างเลย
ป้า ของแบบเนี้ยใครดีใครได้จ้ะ บังเอามาให้ฉันสองผืนฉันให้ติ๊บ
ไอ้ติ๊บด้วย
ฉันจะเอานี่บัง ฉันมาก่อนนะยังไงสองผืนเนี้ยก็ต้องเป็นของฉัน
ก็ฉันจะเอา
หยุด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 ทะเลาะกันดีกว่านะจ๊ะ บางว่าในเมื่อผ้าระบำบันฮอตและทั้งสองคนอยากได้ขนาดนี้เนี่ย เราก็ต้องมาวัดกันดีกว่าว่าใครอยากได้มากกว่ากัน
เราจะวัดยังไงล่ะ
โอ้โห นาฬิกาสองเรือน ราคาก็น่าจะเหมือนกันนะเนี่ยเอ๊ะ แล้วใครจะเป็นผู้ชนะการประมูลผ้าร้านบังในวันนี้นะ
ฉันไม่ยอมเสียผ้าอินเดียที่ฉันรักหรอก
นี่ ถึงขนาดยอมถอดสร้อยมุกเลยเหรอ ยังไงฉันก็ต้องชนะ ฉันไม่มีวันยอมแพ้หรอก
หืม นี่ป้าจะทุ่มแบบนี้ใช่ไหม ได้
เฮ้ย
แค่ผ้าห่มอินเดียเนี่ยนะถึงจะยอมทุ่มเทขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เพราะว่าฉันรู้ไง ว่าจะได้สิ่งที่มีค่ามากกว่า
จริงด้วยอ่ะ เป็นไง หน้าแห้งเลยล่ะสิ
เป็นไงคุณจ๋าสวยไหมสวยเปล่าสวยเปล่าสวยเปล่า
โอ๊ย ไม่สู้แล้วบัง ถ้าฉันรู้ว่าจะมีคนมาแข่งด้วยนะฉันเอาลัมโบกินี่มาละเฮ้ยแพ้นี่วะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผู้ที่ชนะผ้าร้านบางสองผืนนี้ได้แก่ คุณป้าคนนี้ครับผม
เป็นยังไงล่ะสมน้ำหน้า มันหน้ามันโหนกดีนะ
เอาไปเลยครับป้าไปเลย
รวยแล้วเรา <laughs> เสียเงินไปเท่าไหร่ ในเนี้ย มีของเยอะกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า
ไปเลยจ้า
โอ๊ย ป้า นี่มันของปลอมนี่คะ
ฮะ
หนูไม่รับซื้อค่ะ
ทองปลอม ทั้งหมดนี่เลยเหรอ หนูลองกัดดูอีกทีสิทองแท้กับทองปลอมเนี่ยมันผสมกันอยู่นะ
ป้าคะ หนูกัดแทบทุกเส้นแล้วนะคะแต่ไม่มีเส้นไหนเป็นของจริงเลยค่ะ
เป็นไปไม่ได้อ่ะ หรือว่าหนูหลอกป้าเพราะว่าอยากจะลดราคาใช่ไหม
นี่ป้า มากล่าวหากันแบบนี้ได้ไงคะ หนูไม่แจ้งตำรวจจับป้าที่เอาของปลอมมาหลอกขายให้หนูก็ดีเท่าไหร่แล้วคะ ป้ารีบออกไปจากร้านหนูเลยนะหนูไม่รับซื้ออะไรจากป้าทั้งนั้นแหละ เสียเวลาจริงๆเลยเฮ้ย
เป็นไปไม่ได้อ่ะ ทั้งหมดนี่ เป็นทองปลอมหมดเลยเหรอ หรือว่าไอ้บังมันจะเอาเงินปลอมทองปลอมมาเป็นเหยื่อล่อเรา อย่างที่คนอื่นเขาว่ากันไม่มีผิด เจองูเจอแขก ก็ต้องตีแขกก่อน ไอ้บัง ฉันจะกลับไปแข่งกับบ้านแก ไอ้บังนี่แกเอาทองปลอมมาหลอกฉันเหรอ
โอ้ยจ๋าไอ้แก่มันโคตรโง่เลยว่ะให้ดูดิได้ของมาเยอะเลย
เฮ้ย
โลภมากอยากได้เงินปลอมทองปลอมที่ฉันแอบไว้ในผ้าโง่พวกนั้น ว่าแต่แกไปเอาผ้ามันนี้มาจากไหนวะ
เอาก็โรงเกลือไงมีขายให้เกิดเลยนะทั้งของแท้ของปลอม <laughs> นี่แต่ฉันว่านะของที่แกเอาไปขายให้ลูกค้าเนี่ยไม่น่าใช่ของแท้หรอกถ้าไม่อย่างนั้นนะแกขาดทุนย่อยยับแน่ <laughs> นี่แกว่าอันนี้ของจริงไหมอะ
พวกมันรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ น้อยไอ้18มงกุฎคอยดูนะฉันจะเอาคืนพวกมันเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยคอยดู อ้าว นี่บังรู้จักกับนางหนูคนนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้จักจ้ะป้าเราไม่รู้จักกันแต่ว่า ฉันเสียใจอะจ้ะที่ประมูลผ้าสองผืนนั้นไม่ได้บางเขาก็เลยมาปลอบใจฉันนะจ้ะ
ใช่จ้านายจ๋าสงสารนะหนูมันสงสาร
คงจะเสียใจมากอะสินะ แต่ไม่เป็นไรหรอกของแบบเนี้ยใครดีใครได้ฉันยังคิดไม่ถึงเลยนะ ว่าขายผ้าไปแค่ผืนเดียวเนี่ย จะสามารถออกรถปิกอัพได้ตั้งคันหนึ่ง ยังไม่พอ มีทุนเหลือไว้เปิดร้านอาหารแถวนิมมานอีกด้วย
เดี๋ยวนะจ้านายจ๋า อย่าบอกนะว่าไอ้ผ้าผืนนั้นน่ะ มันเป็นผ้าอินเดียแท้ที่เขาตามเก็บสะสมกันมา
ก็ใช่นะสิ บังเป็นคนเอามาขายเองบังไม่รู้หรอกเหรอ
รู้นะจ๊ะนายจ๋ารู้ ว่าแต่เมื่อกี้คุณนายบอกว่าขายผ้าไปแล้วหนึ่งผืน แสดงว่าเหลืออีกผืนหนึ่งใช่ไหมจ๊ะผมขอซื้อคืนได้ไหม
ได้ยังไงล่ะ ของหายากแบบเนี้ยถ้าขายให้กันง่ายๆก็เสียราคากันพอดี
ไอ้บัง ผ้าพวกนั้นน่ะ ฉันไม่ควรไปซื้อมาจากโรงเกลือฉันก็ต้องได้สิ ป้าคะ ผ้านั่นน่ะหนูขอซื้อต่อนะคะ
เอาจ๋าฉันเป็นคนขายนะฉันต้องได้คืนสิ ผมเอาด้วยครับผมขอประมูลด้วยครับ
ประมูล
ใช่ประมูลกันไปเลย ว่าใครอยากได้ผ้านั้นมากกว่ากันระหว่างอาบังที่ขายผ้ามาทั้งชีวิต กับพนักงานออฟฟิศที่แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
ป้า ฉันให้ป้าจ้ะ เมื่อกี้ฉันให้ไอ้บังมันแล้วแต่มันไม่เอา ฉันให้ป้าหมดเลยนะจ๊ะ
คุณนายครับนี่เป็นกระเป๋าที่คุณนายผมมาเมื่อกี้ผมคืนนะผมคืนเอาไปเลยครับ
ป้า นี่จ้ะ นาฬิกาฉันก็ให้
นี่ครับคุณนายของคุณนายผมคืนหมดเลยนะครับเนี่ยนาฬิกาสร้อยมุกกำไลเอาไปให้หมดเลยครับ นี่ก็หมายความว่าผ้าผืนนั้นน่ะคุณนายก็เอาไปเลยครับผมให้ฟรีๆแต่อีกผืนนึงเอามาคืนผมนะครับ
ไอ้บัง
นั่งหนูล่ะ ไม่สู้เหรอ
โอ๊ย ไม่สู้แล้วป้า สู้ไม่ไหวละ แม่งเอ้ยแพ้ตลอดเลย
ถ้าอย่างนั้นผ้าผืนนั้นก็คงต้องเป็นของอบังสินะ
ผ้าอินเดียสุดนุ่ม คิดถึงคิดถึง อะไรมันน่ะ เฮ้ย ไอ้ขี้โกง เอา นี่แต่เจ้านายจ๋าพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ บังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจใช่ไหม คงต้องให้ตำรวจมาอธิบายนะสิท่า เชิญค่ะคุณตำรวจ
ตำรวจเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันนะเจ้านายจ๋า
ก็หมายความว่าพวกแกสองคนรวมหัวกันหลอกขายผ้าอินเดียให้ฉัน
แล้วป้าจะโง่ประมูลผ้าที่มีเงินทองซ่อนอยู่ทำไมล่ะ นี่ ป้าเอาของที่ฉันให้ไปเมื่อกี้เข้าไปหน่อยได้นะ เอามา
ใช่เลขคีผมไม่รู้นะว่าป้าก็เปรียบผมเหมือนกันอะ
แต่ฉันก็จ่ายค่าผ้านี่แล้วผ้าพวกเนี่ยมันก็เป็นของปลอมพวกแกไม่ได้เสียหายอะไรซะหน่อย
พอพอพอหยุดโทษกันได้แล้วฝั่งหนึ่งก็รวมหัวกันหลอกลูกค้าด้วยการขายของปลอม อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องการของของเขาที่เขาไม่ได้ขาย ผิดกันทั้งหมดนี่แหละ
อ้าวคุณตำรวจ ฉันเรียกคุณตำรวจให้มาจับไอ้พวกที่มันขายของปลอมนะไม่ใช่ให้ฉันมาหารด้วยฉันเป็นคนเสียหาย
แต่ที่ป้าเสียหายก็เพราะว่าป้าอยากได้ทองที่ติดอยู่ในผ้าไม่ใช่เหรอครับอยากได้จนไม่สนใจว่ามันเป็นของจริงหรือว่าของปลอม ป้าเลยต้องติดกับพวกเขาไง ป้าครับสมัยนี้เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพมันเยอะนะป้าก็น่าจะรู้ดีนี่
ป้าอยากรวยนี่ถ้าเงินแล้วก็เครื่องประดับพวกนั้นอ่ะมันเป็นของจริง ป้ารวยเลยนะ
แล้วมันเป็นตามที่ป้าคาดหวังไหมล่ะครับ เพราะแบบนี้ไง คนเราถึงต้องพิจารณาสิ่งรอบๆตัวเราอย่างรอบคอบ มีสติ อย่าให้ความโลภมาครอบงำไม่งั้นก็อาจจะโดนหลอกแบบนี้ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเชิญทุกคนไปที่โรงพักด้วยแล้วกัน หวังว่าเรื่องนี้คุณจะไกล่เกลี่ยกันได้สำเร็จ
แต่พวกมันโกงฉันนะ
ป้าแล้วเปรียบผมอะ
พอพอพอ ไม่ต้องมาเถียงกันตรงนี้ไม่มีประโยชน์ไปเก็บของ